วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน 5 คู่นะครับทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลงเตะกันรอบเพลย์ออฟนัดแรกแล้วนะครับแล้วก็มีทางด้านของ FA ครับอีก 1 คู่นะครับคู่แรกเป็นทางด้านของแบรดนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงเที่ยงคืน 45 นาทีลีกเดียวกันเจอกันนะครับรู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีนะครับคู่ 2 คู่มันคู่ใหญ่นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านรับการเยือนของเรอัลมาดริดนะครับตี 3ตรงมันแน่นอนนะครับอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของยูเว่ครับเปิดบ้านรับการเยือนของ PSV ไอโอเฟนนะครับแล้วก็ทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนครับเปิดบ้านรับการเยือนของดอร์ทมุนด์นะครับ FA ครับ1คู่ครับเอ็กเซเตอร์เจอกับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับช่วงนี้ก็หมายมั่นปั้นมือที่จะเข้ารอบลึกๆของ FA ครับแหละครับสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับมีโอกาสทีเดียวที่จะลุ้นถึงแชมป์เลยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกนะครับแบรดครับเปิดบ้านรับการเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดในลีกเอิงครับปารีสบุกไปเยือนแบรดเนี่ยชนะได้ถึง5-1ก่อนหน้านั้นก็เป็นทางฝั่งของปารีสนะครับชนะไป3-1 10 นัดหลังเจอกันปารีสชนะไปถึง9นัดครับเสมอกันไป1นัดแบรดยังไม่ชนะทางด้านของปารีสใน10นัดหลังนะครับผลงาน10นัดเนี่ยแบรดทำเงินไป3ครับปารีสทำเงินไป5เจ้ากันไป2สกอร์สูง7สกอร์ต่ำแค่3นัดเท่านั้นเองครับยิงกันมันทีเดียวนะครับผลงานล่าสุดของแบรดก่อนละกันนะครับเจ้าบ้าน2นัดล่าสุดเกมเยือนทั้งคู่นะครับบุกไปเยือนน้องเยือนทัวร์นะครับชนะได้ 2-0 2-1 เจอกับปารีสเพิ่งเจอกันมาหมาดๆเลยนะครับในลีกเอิงเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้ไปถึง 5-2 ก่อนหน้านั้นแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับเรอัลมาดริดครับแพ้ไป3-0นะครับไปเยือนชัคตาโดเนตก็แพ้ไป2-0ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีครับในบอลถ้วยยุโรปนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยฟอร์มแรงเลยนะครับสำหรับทางด้านของแบลสมาดูทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงกันบ้างครับชนะมา4นัดติดแล้วทุกรายการนะครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มโมนาโกไป 4-1 ก่อนหน้านั้นไปเยือนเลอมองในทางด้านของบอลถ้วยนะครับของฝรั่งเศสเนี่ยชนะได้ 2-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกเยือนสตุตการ์ดชนะ 4-1 นะครับเข้ารอบมาได้นะครับก่อนหน้านั้นชนะแมนซิตี้ถึง4-2นะครับผลงาน10นัดชนะถึง9ครับเสมอไป1เท่านั้นเองนะครับแฮนดิแคป10นัดทำเงิน5เจ้า1แพ้4ครับสกอร์สูง7สกอร์ต่ำไป3นะครับผลงานก็ถือว่าดูดีทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงคู่นี้กำแพงเปิดมาปารีสเปิดมาถึงเมตรครึ่งครับ ให้น้ำมาแบบเต็มๆด้วยนะครับเมตรควบอยู่ที่น้ำขาวก็ถือว่าน่าลุ้นครับแฮนดิแคปมองเอ็นเอียงมาว่าทางด้านของปารีสจะชนะได้ในนัดแรกวันนี้แบรดสู้สุดใจอยู่แล้วนะครับแต่เหล่าร้อยหลาก็ยังเชื่อว่าวันนี้เนี่ยปารีสน่าจะมีเม็ดที่2นะครับใน เกมเยือนเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนะครับชนะได้ก็คือต้องชนะเท่านั้นนัดหน้ากลับไปเล่นในบ้านก็จะได้สบายตัวหน่อยแหละครับถ้ามีอะไรผิดพลาดนัดหน้าก็ยังแก้ตัวได้นัดนี้ใส่เต็มที่อยู่แล้วครับเปิดเกมแน่นอนครับสำหรับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับปารีสแซงต์แชร์แมงสกอร์สูงด้วยนะครับแล้วก็ ต่อไปที่แฮนดิแคป เมตรกว่าครับลูกควบลูกครึ่งจัดไปครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับไปต่อที่คู่ใหญ่ค่ำคืนนี้เลยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเรอัลมาดริดเลยนะครับคู่นี้เจอกันมาฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นการเสมอกันทั้ง2นัดเลยนะครับแมนซิตี้ในบ้านเสมอไป1-1กับมาดริดมาดริดในบ้านเสมอ 3-3 นะครับก่อนหน้านั้นก็บ้านใครบ้านมันซะส่วนใหญ่นะครับ10นัดหลังเจอกันแมนซิตี้ชนะได้ถึง5นัดครับเสมอไป3เรอัลมาดริดชนะไป2นัดนะครับแฮนดิแคป10นัดซิตี้ทำเงิน3เจ้า3ครับมาดริดทำเงินไป4สกอร์สูง7สกอร์ต่ำ3นะครับมาดูผลงานกันบ้างครับแมนซิตี้นัดล่าสุดเล่น FA ครับก็เกือบเอาตัวไม่รอดนะครับโดนเลตันโอเรียนนำไปก่อน 1-0 แล้วก็ตามมาได้ถึง2ประตูนะครับชนะไป2-1ยังเข้ารอบบอลถ้วยอยู่นะครับในพรีเมียร์ลีกล่าสุดไปเยือนอาร์เซนอลแพ้ไปถึง 5-1 นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเอาชนะคลับบรูซ 3-1 ครับไปเยือนปารีสเนี่ยแพ้4-2นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงาน10นัดชนะ7เสมอ1แพ้ไป2นัดนะครับแพ้เนี่ยแพ้เกมเยือนนะครับในบ้านเนี่ย4นัดหลังชนะรวดนะครับสำหรับทางด้านของแมนซิตี้แฮนดิแคป10นัดทำเงินถึง6ครับแพ้ไป4สกอร์สูง9สกอร์ต่ำ1นะครับยิงประตูถล่มทลายแล้วก็โดนยิงเยอะด้วยนะครับนัดหน้าแมนซิตี้เปิดบ้านรับนิวคาสเซิลหลังจากนั้นก็ต้องไปเยือนมาดริดนะครับแล้วก็ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของลิเวอร์พูลครับไปเยือนสเปอร์เยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ5นัดหลังจากนี้6นัดรวมนัดนี้เนี่ยโอ้โหหนักทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับทางด้านของแมนซิตี้มาดูทางฝั่งเรอัลมาดริดกันบ้างครับนัดล่าสุดเสมอกับแอตเลติโกมาดริดเพื่อนร่วมเมืองไป1-1นะครับสมัครสมานสามัคคีเพื่อนกันฉันมิตรนะครับจบในสกอร์มิตรภาพนะครับก่อนหน้านั้นเล่นบอลถ้วยนะครับชนะเลกาเนสไป2-3นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกไปเยือนแบลสครับชนะได้ 3-0นะครับชนะเรดบูลซาบวกไป 5-1 พลิกสถานการณ์เข้ารอบมาได้นะครับบุดหวิดทีเดียวนะครับ10นัดหลังชนะ6เสมอ2แพ้2ครับแฮนดิแคป10นัด ทำเงิน5เจ้า1แพ้4สกอร์สูง8สกอร์ต่ำ2นะครับกำแพงเปิดมาก็เลยเป็นฝั่งแมนซิตี้ครับเปิดต่อมาที่ปปน้ำเต็มเลยนะครับโอ้โหแมนซิตี้เปิดใส่กับเรอัลมาดริดเลยนะครับพี่ๆคิดเห็นอย่างไรกับแฮนดิแคปนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้ครับกองหลังมาดริดเจ็บกันเยอะสถิติก็เป็นทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับที่เอาชนะได้ซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับแต่วันนี้เนี่ยยังเชื่อใจทางด้านของอันเชลอตตินะครับน่าจะแก้เกมได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่กำแพงปปกินหูหนึ่งข้างครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของยูเวนตุสนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของ PSV Eindhoven นะครับคู่นี้เคยเจอกันมาปีที่แล้วนี่เองนะครับรอบตัดเชือกนะครับเป็นยูเว่ชนะไปได้3-1นะครับก็ถือว่าสนุกทีเดียวนะครับสกอร์สูงด้วยนะครับผลงานของยูเว่ครับช่วงหลังฟอร์มดีนะครับ2นัดล่าสุดชนะรวดชนะโคโม่ 2-1 เกมเยือนนะครับเกมในบ้านนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเอมโปลีไปถึง4-1ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแพ้ให้กับเบนฟิก้านะครับ 1-2 ก่อนหน้านั้นไปเยือนคลับบรูชเสมอ0-0นะครับผลงาน 10 นัดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ไป 3 แฮนดิแคป 10 นัดทำเงินแค่ 4 ครับแพ้ไป 6 สกอร์สูง 5 สกอร์ต่ำ 5 นะครับทางฝั่งของ PSV Eindhoven กันบ้างครับทีมฟอร์มแรงจากฮอลแลนด์วันนี้ เป็นทางด้านของ PSV Eindhoven ครับผลงานนัดล่าสุดก็ถือว่าเก็บตัวผู้เล่นหลักมาเจอกับทางด้านของยูเว่โดยเฉพาะเลยครับ นัดนี้เนี่ยก็ถือว่าจัดกันมาแบบเต็มๆนัดล่าสุดในเสมอกับวิลเลียมเทเวลไป1-1เล่นในบ้านแท้ๆนะครับเอาชนะเก็บ3แต้มไม่ได้ก่อนหน้านั้นเนี่ยเปิดบ้านชนะเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมไปนะครับ 2-0 ในบอลถ้วยนะครับก็ถือว่า โปรแกรมเตะเนี่ยถี่ทีเดียวนะครับเกมเยือนล่าสุดครับเยือนไนเมเกนเสมอ 3-3 ในแชมเปี้ยนส์ลีกชนะลิเวอร์พูล 3-2 นะครับสุดมันทีเดียวนะครับไปเยือนโซเวนาสเวสดานี่ก็ชนะได้2-3 5 เม็ดมา 2 นัดในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับสำหรับทางด้านของ PSV ผลงาน 10 นัดครับชนะ 5 เสมอ 4 ครับแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแฮนดิแคป 10 นัดทำเงิน 4 แพ้ไป 6 นะครับเปิดแฮนดิแคปมาสูงลิ่วตลอดนะครับสำหรับ PSV Eindhoven สกอร์สูง 8 สกอร์ต่ำ 2 นับที่ 2 ลูกครึ่งนะครับ กำแพงคู่นี้เป็นยูเว่ครับเปิดมาครึ่งลูกนะครับวัดใจน้ำ-10 ออกได้ 3 หน้าครับแฮนดิแคปนี้ไม่รู้ว่าจะออกฝั่งไหนแต่เหลาร้อยหลาเอ็นเอียงไปทางด้านของ PSV นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะกินเสมอกินเต็มนะครับก็ยังสูงอยู่นะครับมีถึง 2 มุมนะครับที่จะได้กินทางฝั่งของยูเว่เนี่ยมีมุมเดียวครับต้องชนะเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังมองว่า PSV วันนี้น่าจะต้านทานไหวไปกับทางด้านของ PSV Eindhoven ครับที่ครึ่งลูกครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับตี 3ตรงนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสปอร์ติ้งลิสบอนครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้เจอกันมาไหมเบื่อไม่เมาครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมานะครับผลงานที่เจอกันมา 4 นัดหลังตั้งแต่ฤดูกาลปี 2016-2021 นะครับ2ฤดูกาลเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของสปอร์ติ้งลิสบอนชนะได้ 1 นัดนะครับนัดล่าสุดด้วยเล่นในบ้านของตัวเองครับชนะไป3-1บ้านดอร์ทมุนด์เนี่ยดอร์ทมุนด์ชนะทั้ง 2 นัดนะครับ 1-0 ทั้ง 2 นัดแล้วก็ปี 2016 เป็น Sporting Lisbon เปิดบ้านแพ้ให้กับดอร์ทมุนด์ไป 2-1 4 นัดดอร์ทมุนด์ชนะไป 3 นัดครับคู่นี้ไม่จบเสมอนะครับมาดูผลงานของ Sporting Lisbon กันก่อนละกันนะครับเล่นกับปอร์โตมาล่าสุดเกมหนักเหมือนกันนะครับเสมอในเวลาไป1-1 90 นาทีโดนใบแดงไปถึง 2 ใบนะครับวันนี้คนที่โดนใบแดงก็ต้องมาลงแชมเปี้ยนส์ลีกอีกนะครับก็ถือว่าได้พักไปในตัวด้วยนะครับ เสมอยันเสมอกับปอร์โต้ได้นะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะฟาเลนเซ่ไป 3-1 นะครับในบ้าน 3 นัด 4 นัดล่าสุดยิงทุกนัดนะครับทางฝั่งของเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับสปอร์ติ้งลิสบอน2นัดล่าสุดลงเตะโบโลญญาในบ้านในเสมอ 1-1 ไปเยือนอาร์บีไลป์ซิกนะครับแพ้ไป2-1นะครับผลงาน 10 นัดหลังชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 1 ครับแฮนดิแคป 10 นัดทำเงิน 4 เจ้า 3 แพ้ 3 ครับสกอร์สูง 4 สกอร์ต่ำ 6 นะครับมาดูทางฝั่งของดอร์ทมุนด์กันบ้างครับ นัดล่าสุดเตะกับสตุตการ์ดเล่นในบ้านเนี่ยแพ้ไป 2-1 โดนใบแดงด้วยนะครับโอ้โหสองทีมนี้โดนใบแดงมาทั้งคู่ครับวันนี้เนี่ยจะมีใบแดงอีกหรือไม่นะครับก่อนหน้านั้นฟอร์มดีครับไปเยือนไฮเดนไฮม์ชนะได้ 2-1 ในแชมเปี้ยนส์ลีกเปิดบ้านชนะชัคตาโดเนตไป 3-1 เลยนะครับผลงาน 10 นัดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ถึง 5 นัดแฮนดิแคป 10 นัดทำเงิน 3 ครับแพ้ 7 สกอร์สูง 8 สกอร์ต่ำ 2 นะครับกำแพงคู่นี้เป็นฝั่งของลิสบอนนะครับเปิดมาปอปอใส่กับทางด้านของดอร์ทมุนด์เลยนะครับ ก็ถือว่าทีมจากโปรตุเกสเนี่ยทีมไหนในยุโรปมาเยือนโปรตุเกสเก็บคะแนนเก็บชัยชนะไปได้ยากทีเดียวนะครับคู่นี้ก็ยังมีมุมเสมอครับนัดแรกอาจจะไม่เปิดเกมกันมากนะครับเขินๆอายๆกันอยู่เล่นในบ้านก็ถือว่าได้เปรียบสำหรับลิสบอนก็มีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะให้ได้ในนัดแรกครับดอร์ทมุนด์ก็ไม่ยอมแน่นอนแต่หลังค่อนข้างที่จะรั่วนะครับซ้ายขวาทะลุหมดความเร็วของปีกของลิสบอนเนี่ยเร็วกว่าอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะรับลึกแล้วก็รับได้หรือไม่เท่านั้นเองแล้วก็ใช้การโต้กลับนะครับก็ยังมองว่าวันนี้ครับน่าจะจบเสมอได้นะครับเชียร์ไปที่ดอร์ทมุนด์ละกันครับรองที่ปอปอครับคู่นี้ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับกลับมาที่ FA คัพของอังกฤษนะครับเอ็กเซสเตอร์เปิดบ้านรับการเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอมาก่อนนะครับนัดแรกเลยที่เจอกันวันนี้เอ็กเซเตอร์ทีมจากดิวิชั่น1ครับผลงานไม่ค่อยดีด้วยนะครับในลีกของตัวเองครับแต่บอลถ้วยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับอย่างพลีมัตก็ยังเอาชนะลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับแต่วันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับผลงานของเอ็กเซเตอร์ครับแพ้มา3นัดติดนะครับเกมเยือนล่าสุดแพ้สตีฟเน็ตไป 4-1 เปิดบ้านแพ้เลตันโอเลียนไป 2-6 เลยนะครับแล้วก็แพ้ให้กับแบ็กพูลไป3-1 3 นัดโดนไป 13 ลูกยิงได้ 4 ประตูนะครับสำหรับเอ็กเซเตอร์สูงทั้งนั้นนะครับสกอร์ผลงาน 10 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 6 ครับแฮนดิแคป 10 นัดทำเงิน 5 แพ้ 5 สกอร์สูง 8 สกอร์ต่ำ 2 นะครับมาดูทางฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์บ้างนะครับ พี่ใหญ่ของรายการนี้เลยนะครับจากพรีเมียร์ลีกนะครับศักดิ์ศรีนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มไบรตันไปนะครับ7-0 หลังจากอัดอั้นมาจากเกมบอร์นมัธที่ไปเยือนบอร์นมัธแล้วแพ้ 5-0 นะครับก่อนหน้านั้นก็เก็บชัยชนะมาได้ต่อเนื่องครับเสมอแค่1นัดใน 6 นัดหลังนะครับแล้วก็ชนะรวดมาหลายนัดทีเดียวนะครับผลงาน 10 นัดเนี่ยชนะถึง 8 เสมอ 1 แพ้ไป 1 นะครับก็แพ้เกมเยือนล่าสุดกับทางด้านของบอร์นมัธเท่านั้นเองสู้ไม่ได้จริงๆนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะวูฟชนะเอเวอร์ตันนะครับชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็เก็บกินได้หมดท้ายตารางของพรีเมียร์ลีกนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับเจอทีมใหญ่แบบนี้ต้องเอาสักหน่อยแหละครับ ก็ยังมองว่าทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับน่าจะชนะได้ใน 90 นาทีนะครับตี 3ตรงวันนี้ลุ้นกันได้ครับแฮนดิแคปก็เปิดมาเป็นฝั่งเจ้าป่านะครับลูกครึ่งควบ 2 ถือว่าไม่แพงมากนะครับเม็ด 2 ก็ถือว่ากำไรอยู่น้ำ-10เหลือๆครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับที่ลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งหรือลูกครึ่งควบ2ครับจัดกันไปหนักๆกันได้ครับครบจบเรียบร้อยครับ5คู่ค่ำคืนนี้ครับทบทวนอีกทีหนึ่งละกันนะครับท้ายคลิปแบบนี้สรุปให้นะครับคู่แรกครับแบล็ดกับปารีสยังมองที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแฮนดิแคปก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยนะครับลูกควบลูกครึ่งไปลูกครึ่งแล้วนะครับแมนซิตี้กับมาดริดแมนซิตี้เปิดต่อปอเฉยเลยมาดริดกองหลังเจ็บหมดนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสของแมนซิตี้เลยครับที่จะทำเกมรุกเข้าใส่อยู่ที่ใจของแมนซิตี้ครับเป๊ป กัวร์ดิโอล่าจะกระตุ้นลูกทีมยังไงนะครับจะรักษาแชมป์ได้หรือไม่นะครับก็ยังมองที่ทางด้านของมาดริดนะครับ น่าจะต้านทานได้ครับถึงแม้ว่าเกมรับ หายไปหมดเลยนะครับยูเว่กับ PSV ยังมองที่ PSV ไอโอเฟนนะครับคู่นี้วัดใจออกได้3หน้าขอ2มุมที่ PSV ละกันนะครับรองไปที่ครึ่งลูกครับสปอร์ติ้งลิสบอนกับดอร์ทมุนด์ก็ยังมองที่ดอร์ทมุนด์นะครับกำแพงปอปอเท่านั้นกินหูหนึ่งข้างก็ยังดีดอร์ทมุนด์วันนี้ถ้าไม่เสียท่าพลาดท่าเสียบอลในกรอบเขตโทษหรือหน้ากองหลังเนี่ยก็น่าจะจบเสมอนะครับทางฝั่งของ FA ครับอังกฤษครับเอ็กเซเตอร์เจอกับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับคู่นี้ก็ยังมองที่เจ้าป่าอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับลูกครึ่งควบ2ไม่น่ายากนะครับสำหรับเจ้าป่าวันนี้นะครับงานสบายจัดได้หนักๆครับครบจบเรียบร้อยทั้งหมด5คู่ค่ำคืนนี้ครับ ดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์นะครับถ้าใครอยากรับตังก็ add มาที่ @100ra เดี๋ยวเราจะบอกให้นะครับจานเด็ดจานชุดเราจัดให้ทุกวันฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายครับรอรับตังกันอย่างเดียวครับ